ง่ายมากเดินชี้ของชี้ของอยากได้อะไรก็ซื้อซื้อซื้อแต่เราลืมดูไปว่ารายได้เขาเท่าไหร่เราก็เลยอยากเป็นแบบเขาบ้างด้วยการอยากมีชีวิตเสพคอนเทนต์ชีวิตติดคอนเทนต์ด้วยการกินหรูอยู่แพงมีบ้านสุขสบายมีบ้านมีรถเหมือนเขาเราดูความสำเร็จปลายทางของเขาแต่เราลืมละเลยต่อการดูระหว่างทางของเขาว่าระหว่างทางของเขาจะประสบความสำเร็จเขาทำยังไงเราไม่เห็นว่าเงินในบัญชีธนาคารเขามีฝากสะสมไว้เท่าไหร่กว่าเขาจะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อรถได้เขามีภาระหนี้สินไหมเขาใช้ชีวิตแบบประหยัดยังไงนอกเหนือจากการเสพสื่อคอนเทนต์การทำคอนเทนต์ของเขาแม้จะดูเสียเงินเสียทองเป็นการโอ้อวดความรวยแต่การทำคอนเทนต์นั้นทำให้เขาตอบแทนกลับคืนมาได้เงินได้ทองกลับมาด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้บริบทรายละเอียดเหล่านี้ในการใช้ชีวิตของเขาเลยดังนั้นอย่าเลียนแบบชีวิตใครอย่าอยากเป็นเหมือนใครจงอยากเป็นเหมือนตัวเองแต่พัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้แบบเขาแต่ระหว่างทางขั้นตอนและความสำเร็จนั้นจงให้เป็นรูปแบบของตัวเราเองอย่าเลียนแบบคนอื่นจากความสำเร็จให้พัฒนาความสำเร็จนั้นด้วยตัวเราเองเลียนแบบทุกอย่างได้ดูเป็นแนวแถวแนวทางได้แต่สุดท้ายมันต้องกลับมาเป็นตัวเราเองเพราะนั้นหน้าที่เราคือพัฒนาตัวเองให้ดีเพื่อตอบสนองต่อความต้องการและตอบสนองต่อความสุขในการหาเลี้ยงชีวิตของตัวเองให้ซื่อสัตย์สุจริตบวกทั้งมีสติสัมปชัญญะและมีปัญญา ในการควบคุมตัวเองให้ดีในการลงทุนทำสิ่งใดอย่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นนักธุรกิจจะล่มจมเพราะว่าอะไรคนทำงานที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะอะไรเพราะโลภอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นขวนขวายในการอยากได้อย่างเดียวจนลืมไปว่าเราต้องทำคุณภาพสินค้าให้ดีจนลืมไปว่าเราเนี่ยเพ่งเล็งทรัพย์คนอื่นอยากได้เงินให้ตัวเองเนี่ยร่ำรวยเงินทองเพียงอย่างเดียวจนลืมดูไปว่าพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าซื่อสัตย์สุจริตด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องรักษาให้ดี โกรธพ่อแม่ ที่ทิ้งไปตั้งแต่เกิดบาปไหม ถ้าเราโกรธพ่อแม่ที่ทิ้งไปตั้งแต่เกิดมันก็บาปอยู่แล้วมันเป็นมโนกรรมมันเป็นอกุศลในใจเราไม่ต้องไปโกรธเขา คำถามคือในวันนี้เรามีชีวิตรอดมาอย่างดีได้ถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เหรอทำไมเราต้องพึ่งพิงพึ่งอาศัยใครในเมื่อเราเดินมาด้วยตัวเราเองในปัจจุบันเพราะเขาทิ้งเราไปแล้วไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจอะไรว่าเฮ้ยทำไมพ่อแม่เราต้องทิ้งฉันไปอะไรแต่ปัจจุบันเราก็มีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ได้และเราจะมีชีวิตรอดต่อไปและเราจะมีชีวิตรอดต่อไปอย่างดีเยี่ยมด้วยไม่ต้องไปโกรธเขาเขาคงมีเหตุผลของเขามีความเมตตาปรารถนาดีคิดไปในทางที่ดีอย่าไปคิดไปในทางที่เสีย เพราะคนที่มีความทุกข์ที่สุดคือใครอ่ะตัวเราเองนะถ้าเราคิดไม่ดีกับคนที่เขาทิ้งเราไปหน้าที่เราคิดไปในทางที่ดีเขาว่าเขาคงมีเหตุผลของเขาเขาคงไม่มีการเงินการทองดีเพียงพอในการเลี้ยงดูเราแต่เราก็เติบโตมาได้อย่างดีถ้าเขาไม่ทิ้งในวันนั้นเราอาจจะไม่มีชีวิตแบบวันนี้ก็ได้มองไปในรูปแบบที่ดีอย่ามองในรูปแบบที่เสียสุดท้ายแล้วคนที่มีความสุขที่สุดในการมองเรื่องนี้ให้ดีก็คือตัวเราเองถ้าเรามองเรื่องนี้ไม่ดีคนที่มีความทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราเองอยู่ดี ดังนั้นจะสุขหรือจะทุกข์มันอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเลือกเอาตรงไหนมาใส่ไว้ในใจของตัวเราเอง การที่เราจะต้องใส่ใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราต้องใส่ใจในเรื่องที่ทำให้เราเกิดความสุขอย่าไปใส่ใจให้ตัวเราเองมีความทุกข์ร้อนในใจเพราะถ้าเราใส่ใจในเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ร้อนเราจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้แต่ถ้าเราใส่ใจในเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันเราจะมีความสุขในปัจจุบันได้อย่างดีที่สุดเพราะนั้นอย่าไปสนใจอดีตเอาแค่ปัจจุบันพอไม่ต้องตามไปตามหาถึงอดีตว่ามันเพราะอะไรสนใจแค่ปัจจุบันเพราะปัจจุบัน มันจะเป็นผลของอนาคตที่ออกมาเนาะ ต่อจากข้อแรกแล้วมีความคิดจะไปตามหาดีไหมอันนี้แล้วแต่เราเลยตัดสินใจได้เลยถ้าเราอยากตามหา เราก็ตามหาได้ถ้าไม่อยากตามหาก็มีชีวิตของตัวเองต่อไป ทำแค่นี้จะมีไม่มีไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่สิ่งสำคัญที่คนที่ควรกตัญญูกตเวทิตาในปัจจุบันของเราคือคนที่เลี้ยงดูเราในปัจจุบัน เราควรโฟกัสกับปัจจุบันขณะตรงนี้ว่าใครเป็นคนดูแลเราจนเติบโตได้จนถึงปัจจุบันนี้นี่คือบุคคลที่สมควรแก่การตอบแทนนี่คือบุคคลที่สมควรแก่การที่เราจะต้องทำหน้าที่ต่อเขาในฐานะของบุตรธิดา ดังนั้นหน้าที่เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมอยากจะไปตามหาเราก็ต้องตั้งสติสัมปชัญญะตัวเองให้ดีนะว่าเมื่อเราไปตามหาแล้วถ้าไม่เจอเราจะทุกข์ร้อนใจไหมถ้าเราทุกข์ร้อนใจอย่าไปตามหามันจะเสียพลังงานในการใช้ชีวิตหรือพัฒนาตัวเองให้มีความสุขในปัจจุบันไหมถ้ามันเสียเราอย่าไปตามหาเรามองเห็นโทษกับประโยชน์ว่าโทษกับประโยชน์เนี่ยอะไรมากกว่ากันถ้าประโยชน์มากกว่า ทำได้ถ้าโทษมากกว่าหยุดทำเพราะนั้นเราต้องเทียบดูว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษสำหรับชีวิตเราแล้วค่อยตัดสินใจเลือกว่าควรแก่การทำอะไรหรือไม่ควรแก่การทำอะไรเนาะ จะจัดการกับความคิดของตัวเองยังไงดีครับเวลาหมดไฟ มึงไม่ต้องจัดการมึงก็จุดหัวกระบาลมึงเข้าไปเลย จบมึงหมดไฟไงก็จุดให้ติดซะจบมึงวิ่งบูทแน่รับประกันได้ คือหมดไฟเนี่ยจริงๆมันมีหลายลักษณะการหมดไฟ ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรรู้ไหม ขี้เกียจ แค่นั้นเลยการหมดไฟไม่ได้หมดว่าจากการท้อแท้เบื่อหน่ายมันเกิดจากความขี้เกียจทั้งหมดเลยมันไม่ได้เกิดจากอะไรมันเกิดจากความขวนขวายน้อยเราจำไว้นะใครก็ตามที่หมดไฟแสดงว่าคนนั้นกำลังขวนขวายในเรื่องใดเรื่องหนึ่งน้อยแล้วมันเริ่มขวนขวายน้อยกว่าปกติบางคนบอกว่าหมดไฟอยากกลับไปนอนอยู่บ้านขี้เกียจไหมขี้เกียจ มันไม่มี passion ในการเรียนเลยแต่อยากไปแต่เวลาเตะบอลไปนะไปเห็นไหมแสดงว่าเรามี passion ในเรื่องอื่นตลอดเวลาเรามีไฟในเรื่องอื่นตลอดเวลาแต่เราไม่มีไฟในเรื่องที่เราไม่อยากทำแสดงว่ามันหมดไฟจริงๆไหมมันไม่ได้หมดไฟจริงๆมันมีไฟในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำมันอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่มันรู้สึกหมดไฟกับสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำนั่นแหละเรียกว่าสันดานขี้เกียจ เพราะได้คำว่าหมดไฟเนี่ยมันเป็นคำปลอบประโลมกันในโลกว่าหมดไฟทำไงดีความเป็นจริงคือมันเกิดจากหลักการและเหตุผลของการเบื่อหน่ายในเฉพาะเรื่องนั้น วิธีการแก้ไขทำยังไงไปหาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำ แล้วเอาตัวนั้นเป็นตัวจุดกระแสไฟของตัวเองในการให้อยากทำในกิจกรรมนี้หรือเปลี่ยนวิธีการคิดเปลี่ยนแนวคิดก็ได้การเปลี่ยนแนวคิดคือเปลี่ยนแนวคิดยังไง เปลี่ยนแนวคิดให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกชอบกับสิ่งเหล่านี้ อาจจะไม่ต้องชอบก็ได้แต่เรามองเห็นประโยชน์ของมันเช่นเราหมดไฟในการเรียน เราไม่อยากเรียนแล้วเราอยากออกไปทำงานเรารู้สึกจะมีไฟมากกว่าเมื่อเราไปทำงานเพราะเราหาเงินได้ แต่เรารู้สึกหมดไฟในการเรียนเราก็ต้องมองเห็นโทษแล้วแล้วถ้ากูเรียนไม่จบ แล้วไปทำงานแล้วกูจะมีกำลังใจในการทำงานมากมายมหาศาลขนาดนั้นได้เงินตามความพอใจของตัวเองแต่สุดท้ายแล้วเราไม่มีความรู้ความสามารถเราจะพัฒนาโดยอาวุธไปเทียบเงินเดือนของตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้สามารถทำได้ไหมเราก็ต้องคิดแล้วถ้าทำไม่ได้ว่ามันจะทำไม่ได้เพราะเราเรียนไม่สูงมากพอเรามีความรู้ไม่มากพอเราก็ไม่สามารถไปแข่งกับคนที่ทำงานในบริษัทเดียวกันได้ว่ามันมีโทษอยู่เว้ยถ้าเราเรียนรู้ไม่มากพอการไปหาเงินเงินมันก็น้อยเมื่อเงินมันน้อยเดี๋ยวภาระเยอะพอเวลาภาระเยอะเดี๋ยวไฟก็มอดอีกอยู่ดีสุดท้ายหมดไฟอยู่ดีก็ต้องไปหาเติมเชื้อไฟมาอีกเราจะทำแบบนี้ไปตลอดหรือวะเฮ้ยไม่ได้งั้นเรากลับมาตั้งใจเรียนขวนขวายเพราะมันมีโทษอยู่มากงั้นหาประโยชน์จากการเรียนการสอนนี้ให้เต็มที่เพื่อเราจะไปจุดไฟเต็มที่กับการทำงานในอนาคตข้างหน้าย่อมดีที่สุดกับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยคิดแบบเนี้ยมองเห็นโทษไว้เราจะได้มีอุบายเป็นเครื่องออกจากการกระทำในแต่ละอย่างแต่ละสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่ในรั้วของการเรียนในปัจจุบันของเราตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยได้มองเห็นโทษไว้ว่าถ้าเราหมดไฟในเรื่องนั้นผลที่ได้รับจะเป็นยังไงบ้างเราจะได้หาอุบายเป็นเครื่องออกจากมันได้ ถ้าย้ายศาสนาบาป อะไรวะเนี่ย หนู reset บาปได้ไหมครับ มึงทำไป reset ไปโทรศัพท์มือถือเลยนะ อันดับแรกมึง reset สมองตัวมึงก่อนตอนเนี้ย ย้ายศาสนาไม่ได้บาปนะให้เข้าใจใหม่ เราจำไว้บาปไม่บาปวัดจาก5ข้อนี้นะ1 การที่เราทำสิ่งนั้นเราฆ่าสัตว์ไหมสองเรามีการลักทรัพย์ชาวบ้านหรือเปล่าสามมีการประพฤติผิดในกามด้วยการไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของเราไหมสี่มีการพูดโกหกมดเท็จกันหรือเปล่าห้ามีการดื่มสุราไหม ถ้าเราทำผิด5ข้อนี้นับว่าเป็นความบาปดังนั้นการย้ายศาสนาถ้าไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ศาสนาใดก็ตามถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำผิด5ข้อนี้ ไม่มีความบาป แต่ไม่ว่าจะอยู่ศาสนาใดก็ตามถ้าทำผิด5ข้อนี้หนีความบาปไม่พ้นยังไงก็ต้องรับผลของการกระทำของตัวเองเสมอรับเสมอนะจำไว้นะไม่สามารถเดินหนีหรือเดินหลีกออกจากมันได้นะ ดังนั้นคำถามเดินออกจากศาสนานี้ไปหาศาสนาใหม่ reset บาปได้ไหมไม่ได้ ทำไม่ได้หนึ่งคือ reset ไม่ได้ reset ในบาปเดิมก็ไม่ได้เรากระทำกรรมใดไว้เราจะต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามเราเป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นเสมอนะ ดังนั้นเราลองวัดการกระทำของตัวเองดู สมมุติอาจารย์ให้เราเปรียบเทียบตัวเองดูนะง่ายๆเอามือมานับก็ได้ หรือจะนึกในใจก็ได้ เรียกว่ากุศลกรรมหมด10ในการวัดความดีความเลวของพวกเราทุกคน10ข้อ ถ้าใครยังทำไม่ได้ข้อไหนเราต้องซื่อสัตย์สุจริตด้วยการหักออกทีละนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้ว10ข้อ ดูดีๆนะแล้วไม่ต้องไปสารแนกับนิ้วมือชาวบ้านเขานะ ดูสันดานตัวเองพอ ข้อแรกเรายังมีการฆ่าสัตว์อยู่ไหม โดยอาศัยเจตนาเป็นตัวตั้งเช่นมีเจตนาในการตบยุง มีเจตนาในการบี้มด มีเจตนาในการฆ่าสัตว์ถ้าใครยังทำอยู่หักข้อนี้ออกหนึ่ง ข้อสอง ยังแล้วเราหันไปดูตายระวาหอยทากอยู่บนเท้าอันนี้ไม่นับว่าเป็นการฆ่าสัตว์นะเพราะไม่มีเจตนาเจตนาต้องเห็นหอยทากแล้วเอาเท้าไปเหยียบมันเล่นมันดังดีจังอันนี้เรียกว่าเจตนาฆ่าอันนี้จึงนับว่าเป็นกรรมนะเป็นปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ ข้อสองเรายังมีการลักทรัพย์อยู่ไหม ลักทรัพย์คือขโมยของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้เอาทรัพย์นั้นมาเป็นของเราเองเช่นขโมยไม้บรรทัดขโมยปากกาขโมยลิควิดขโมยอะไรก็แล้วแต่ขโมยเงินพ่อเงินแม่ของตัวเองขโมยเงินเพื่อนถ้ายังมีการขโมยอยู่ หักออกอีกหนึ่งข้อสามยังมีการประพฤติผิดในกามอยู่ไหม การประพฤติผิดในกามคือไปเอาสามีภรรยาหรือไปลักแฟนคนอื่นมาเป็นของเรา มีไหมไปเอาคนอื่นมาเป็นของเราเขามีแฟนแล้วก็ไปแย่งของเขามาเพราะเราอยากได้อย่างเงี้ยถ้ายังทำอยู่ผิดศีลข้อ3รวมทั้ง เขามีพ่อแม่ปกครองรักษาเขาอยู่เช่นมีผู้ปกครองมีพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเฝ้าหวงแหนบุคคลนี้อยู่แล้วเราไม่ไปขออนุญาตเขาก่อนนี้ก็นับว่าเป็นการประพฤติผิดในกามด้วยเพราะนั้นใครยังทำอยู่หักออกอีกหนึ่ง สามข้อนี้เรียกว่าการกระทำทางกาย เรียกว่ากายสุจริตใครยังทำไม่ได้เรียกว่ากายทุจริตนี่สามข้อแรกนะใครทำได้ รักษานิ้วตัวเองไว้ใครทำไม่ได้หักนิ้วตัวเองออก ต่อมาอีก4ข้อ4ข้อนี้เรื่องของวาจา4ข้อของวาจาเป็นข้อที่4นะ ข้อที่4เราละเว้นจากการพูดโกหกได้แล้วหรือยัง การโกหกคือพูดในสิ่งที่ไม่จริงพูดผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก เขาบอกหนึ่งเราไปโกหกว่าสองอย่างเงี้ยนะถ้ายังมีการโกหกอยู่หักออกอีกหนึ่ง ข้อที่5พูดยุยงให้ชาวบ้านเนี่ยเขาแตกคอกัน เช่น เราเอาเรื่องของไอ้คนนี้ไปบอกไอ้คนนี้เอาเรื่องของไอ้คนนี้ไปฟ้องไอ้คนนี้ให้แต่ละคนเนี่ยมานั่งตีกันมานั่งทะเลาะกันแล้วเราก็นั่งดูเวลามันตีกันทะเลาะกันแล้วก็สนุกดีจังเลยอันนี้เรียกว่าพูดยุยงให้ชาวบ้านเนี่ยเขาแตกคอจากกัน ใครยังทำอยู่หักออกอีกหนึ่ง ข้อที่6เรายังมีการพูดคำหยาบคายอยู่ไหม คำหยาบคายเนี่ยมันจะเป็นบริบทอย่างนี้นะเป็นวาจาที่ในสังคมนั้นๆเนี่ยเขาไม่พูดกันแล้วเขาไม่ใช้กันแล้วแล้วเขามองว่าเป็นคำพูดจาหยาบคายถ้ามีคำพูดแบบนั้นออกมาเนี่ยนับว่าหยาบบวกกับเจตนามีเจตนาประทุษร้ายมีเจตนาในการด่าทอต่อว่าต่อบุคคลนั้นมีการต้องการจะทิ่มแทงวาจาด้วยหอกปากมีเจตนาในการบูลลี่บุคคลคนนั้นให้ล่มจมย่อยยับอับปางหรือเสียใจอันนี้เรียกว่าเป็นคำหยาบอาจจะยกตัวอย่างนะ เช่นเราคุยกับเพื่อนเรา แล้วเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้มึงกินข้าวยังวะ เราว่าหยาบนะ ยังไม่หยาบเพราะอะไรเพราะเราคุยกันในสังคมของตัวเองถูกต้องไหมเป็นภาษาที่เราใช้กันในกลุ่มเพื่อนนับว่ายังไม่เป็นคำหยาบแต่ในขณะเดียวกันเราเดินไปเจออาจารย์คนใดคนหนึ่งแล้วเราถามอาจารย์ว่าเฮ้ยวันนี้มึงแดกข้าวหรือยังวะ อันนี้หยาบยัง หยาบแล้วเพราะอะไรไม่รู้จักกาลเทศะกับบทบาทที่เราควรจะคุยกับคนนั้นว่าสมควรแก่การใช้วาจาแบบไหนอันนี้เรียกว่าหยาบแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นหยาบไม่หยาบวัดจากเจตนาด้วยนะ ข้อที่7 7หรือยัง7หรือ6วะ7แล้วเหรอเรามีวาจาในการเพ้อเจ้ออยู่ไหม พูดเพ้อเจ้อ พูดเพ้อเจ้อหมายความว่าอะไรการพูดเพ้อเจ้อเนี่ยเช่นอะไร เช่นเราเนี่ยพูดในสิ่งที่ไม่กอบด้วยประโยชน์ไม่กอบด้วยอรรถด้วยธรรมไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่กอบด้วยประโยชน์อะไรเลยพูดเอาฮาพูดเอามันพูดเอาตลกแต่ไร้สาระไร้ประโยชน์สิ้นดีนี้เรียกว่าพูดเพ้อเจ้อ 4 อย่างทางวาจา อีก3ข้อทางใจ8 9 10ใครทำเมื่อกี้ไม่ได้หักออกหนึ่งนะ ต่อมาข้อที่8เรายังมีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของชาวบ้านเขาอยู่ไหม เห็นของของใครก็อยากได้ไปหมดอย่างเงี้ย อีพวกประเภทที่ชอบเล่นหวยอย่างเงี้ยนะเนี่ยเล่นหวยเล่นลอตเตอรี่เนี่ยพวกเนี้ยโดนหมดนะเพราะโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาใครยังทำอยู่หักออกอีก1คะแนน ทุกวันนี้ใครยังมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายบุคคลอื่นอยู่ไหมข้อที่9ถ้าเรายังมีความอาฆาตพยาบาทโกรธเกลียดไม่รู้จักให้อภัยใครเลย AR แล้วโกรธ AR แล้วเกลียด AR แล้วก็ไม่พอใจใครยังมีใจคิดแบบนี้อยู่หักออกอีก1คะแนน ข้อสุดท้ายข้อที่10ใครยังมีความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี้ การมีความเห็นผิดจากความจริงของโลกนี้เช่นอะไรเช่น ในโลกนี้เขาบอกกันว่าการลักทรัพย์เนี่ยมันเป็นความผิดแต่เราบอกว่าก็ลักทรัพย์พ่อแม่ไม่เห็นมีความผิดเลยเป็นเงินเป็นทองของพ่อแม่เราเองอันนี้เรียกว่ามีความเห็นผิดจากความจริงของโลกถ้าใครยังมีความเห็นผิดแบบนี้อยู่หักออกอีก1คะแนน10ข้อ10ข้อเนี่ย3ข้อแรกเนี่ยเป็นบางความประพฤติทางกาย4ข้อกลางเนี่ยเป็นความคำพูดทางวาจา3ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นความรู้สึกนึกคิดตรีตรึกทางใจของเราเองเรียกว่ากุศลกรรมบท10ข้อนะเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม10ข้อรวมกันคือกายวาจาใจ แบ่งออกเป็นสุจริตกับทุจริตทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นเลวเป็นชั่วเรียกว่าทุจริตทำในสิ่งที่ทำกันได้แบบเมื่อกี้ละเว้นได้หมดเลยเรียกว่าสุจริต ทีนี้ อาจารย์ตั้งคำถาม ใครบ้างในที่นี้ สามารถทำดีได้หมดทั้ง10ข้อไม่ขาดไม่วิ่นเลยแม้แต่ข้อเดียว นิ้วตัวเองเหลือครบไม่หักออกเลยแม้แต่นิ้วเดียว ยกมือขึ้น มีไหม เอาให้แน่นะ ทีนี้กูจะเอาขึ้นมาซักฟอกวันนี้เลยนะ จะดูซิว่าดีจริงหรือเปล่านะ ใครมั่นใจว่าต้องชั่วสุดๆเลวสุดๆจนไม่เหลือเลยแม้แต่ข้อเดียว ยกมือขึ้น ชั่วเยอะเลย คนชั่วไม่ธรรมดาที่นี่ยกไปทีนึง ยกใหม่อายืนเลยดีกว่า ยืนดูหน้าหน่อย ยืนกล้าๆยืนหน่อยเร็ว ใครมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้เลยแม้แต่ข้อเดียวยืนขึ้น ขอดูหน้าหน่อย ยืนเลยกล้าๆหน่อย มีไหม สรุปมีหรือไม่มี เวลาให้ยกมือนี่กล้าเลยนะแต่เวลาให้ยืนไม่กล้าเลยนะ ยกมือค้างไว้ก็ได้ ยกมือค้างไว้หน่อยมีอีกไหม3 คน 4 คนยกมือสูงๆยกมือไว้อย่าเพิ่งเอาลงนะ5อย่าเพิ่งเอาลงยกค้างไว้ มีอีกไหม6 7มีอีกไหม8 9 10มีอีกเปล่า11 12หมดแค่นี้นะ13มีอีกไหม14 15มึงเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว คนที่เลวที่ชั่ว แล้วยอมรับ